น่ากินมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำสลัดอะโวคาโดสูตรมะนาวนมสด สูตรนี้ไม่ใส่น้ำส้มสายชู ไม่ต้องใช้น้ำมัน แล้วก็ไม่ต้องปั่นด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ ราดน้ำสลัดทำเอง สูตรเข้มข้น ทานกับสลัด รับรองเลยค่ะว่าเป็นเมนูสุขภาพ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเจ๊ปานจะเอางาขาวมาคั่วให้หอมก่อนนะคะ งาคั่วหอมแล้วเจ๊ปานจะใช้ช้อนแบบนี้นะคะ มาบี้ให้น้ำมันงาเนี่ยมันออก เวลาทำน้ำสลัดจะได้หอมๆเลยค่ะ เราก็ใช้ช้อนบี้เบาๆแบบนี้นะคะ เจ๊ปานก็ได้อะโวคาโดพื้นบ้านแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาอะโวคาโดที่ค่อนข้างสุกมากๆ อันนี้นิ่มแล้วก็หั่นแบ่งครึ่งเลยค่ะ เขาก็จะปอกง่ายนะคะ เราก็แบ่งครึ่ง ออกมาแบบนี้ โอ้โห สีสันน่ากินมาก เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆตักเนื้ออะโวคาโดออกมา นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขาจะมันๆนะคะ อันนี้ก็เอาเม็ดออกง่ายๆเลย โอ้โห เม็ดเขาก็ นุ่มๆนิ่มๆแข็งๆ เราก็เอาเนื้อออกมาแบบนี้ ได้แบบนี้แล้วเราจะใช้ส้อมนะคะ ยีให้อะโวคาโดเขาเละเลย ยีจนเนื้ออะโวคาโดเละแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ แล้วก็มัสตาร์ด เพิ่มความหอม บีบมะนาว น้ำตาลเกลือมัสตาร์ด แล้วก็มะนาวนะคะ ใส่ได้ตามชอบ ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ เพิ่มความเป็นน้ำสลัดด้วยนมสดนะคะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากค่ะ เอาให้แบบพอข้นนะคะ เสร็จแล้วก็กวนทุกอย่างให้เข้าเนื้อกัน คนจนทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันแล้วนะคะ เราจะใส่งาคั่วเป็นอันดับสุดท้ายเลย โอ้โห ตอนนี้เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าหอมมาก น้ำสลัดเราน่ากินมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ภาชนะ หรือว่าใส่ขวดที่มีฝาปิดเอาไว้ทานได้เลยค่ะ เก็บแช่ตู้เย็นกินได้นานๆเลยนะคะ วันนี้เจ๊ปานก็ทำสลัดผักทานค่ะ ใส่ทุกอย่างที่อยากทานนะคะ แล้วก็ราดด้วย น้ำสลัดอะโวคาโด สูตรพิเศษของเราไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำส้มสายชู ไม่ต้องปั่น เข้มข้นอร่อยมากๆ ราดน้ำสลัดทำเองฉ่ำๆเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆ ไม่ต้องกลัวอ้วน แล้วก็โรยด้วยธัญพืชนะคะ น่ากินมากๆ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ทานสลัดผักนะคะ จะใส่ไก่เป็นไก่ต้ม ใส่กุ้ง ทูน่ากระป๋อง หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆ ได้หมดเลย หรือจะเป็นแบบผักล้วนๆก็ได้ค่ะ เมนูสุขภาพ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติที่เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอื่นๆ ไม่มีสารกันบูดด้วยนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ กินไม่หมดก็ปิดฝาเอาไว้ แช่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้กินได้นานๆเลยค่ะ